Yeah, are you ready? Channel five five four three two one. รักไม่เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it.
เอาละครับตอนนี้นะครับกิจกรรมนะครับก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าผมและก็น้องๆเนี่ยยังมีกิจกรรมต่อไปนั่นเองครับภารกิจต่อไปของพวกเราก็คือเราจะปรับปรุงภูมิทัศน์สนามบาสนะฮะให้กลับมาสดใสเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับดีไหมครับน้องๆ วันนี้ครับน้องๆก็จะช่วยกันทั้งหมดเลยครับจริงๆงานนะครับก็จะแบ่งเป็นตีเส้นสนามบาสนะครับแล้วก็ทาตรงที่เป็นแป้นบาสนะครับแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะจัดสรรนะฮะว่าแต่ละทีมเนี่ยทำอะไรกันบ้างสาวๆจะทำหน้าที่ทำความสะอาดก่อนเนาะนะครับและกลุ่มฝั่งนี้เนี่ยก็จะ manage เรื่องสีนี้เป็นหัวหน้าทีมนั่นเองนะครับโอเค เราพร้อมหรือยังครับ ถ้างั้นเราขอเสียงดังๆแล้วก็ลงมือกันเลยเย้ ไปเลยเลยแล้วเดี๋ยวไปแจกจ่าย โอเคได้ครับ ทาอย่าให้หลุดขอบนะต้องเรียบร้อยนะ เอามาทีละคนนะระวังระวังระวัง โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมสีก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทาแป้นแล้วจะได้เสร็จไปทีละฝั่งตอนนี้เด็กๆตั้งใจมากครับ แป๊บนึงครับผมก็ไม่เคยทาเหมือนกันนะแป้นบาสเนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกยากนะ คือเราต้องตั้งใจทาแล้วก็ต้อง ความเสียว ครับผม ขอบคุณครับ เราไม่ no fashion แล้วตอนนี้ เริ่มเข้าทางแล้วนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมครับบอกแล้วครับอะไรที่ทำไม่เป็นเราก็ต้องลองทำนะฮะสักพักก็จะเป็น ช่วยพี่ด้วยนะครับ ยังไงดีวะเนี่ย เออ เออ เรียบร้อยแล้วครับหน้ามืดเลยฮะตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งฝั่งนะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับน้องโอ้โห thank you หลายเลยเนี่ย อืม ขอบคุณครับผม โอเค โอเค เราก็พะวักพะวงนะปีนไอ้บันไดลิงนี่ง่ายฉากว่าเนี่ยคือเอารถมาแล้วเหยียบข้างบนมันสบายกว่าเยอะพี่เครียดเลยอ่ะท่านมา
Five, four, three, two, one. รักไม่เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love together รักไม่เก็บ
แต่แล้วนี่เขาบอกว่า นี่ยืนด้วยฐานที่มั่นคงก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะฮะบอกแล้วครับว่ารากฐานนี่เป็นสิ่งสำคัญของทุกอย่างนะ
มาแชร์กันไปมัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆ
ชีวิตผมเปลี่ยนจริงตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับมาแล้วเย้ โอ้โห โอเควันนี้ก็ของที่เอามาเนี่ยก็มีของรายการ The Giving เอามาสมทบด้วยแล้วก็จะเป็นของจากเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับก็จะมีพวกไม้แบตจากพี่ๆเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับโอเค
Five, four, three, two, one.
สัญญากับพี่อย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้เราได้เป็นผู้รับ จากเมืองไทยประกันชีวิตแล้วพี่ก็เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะเป็นผู้ให้ต่อไปนะครับสัญญากับพี่นะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมี The Giver มากขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไม เล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไม เรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร Hey you can try.
We are the giver.
เสร็จสิ้นครับ เหนื่อยครับแต่ว่าเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะแล้วก็ความสุขครับจริงๆทุกครั้งนะที่ เราทำอะไรไปก็ตามนะที่เป็นสิ่งดีๆผมเชื่อว่าณตอนนี้ทำอาจจะเหนื่อยอาจจะอะไรบ้างแต่ว่าทุกครั้งที่เรานึกถึงมันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นรอยยิ้มและคุณสามารถเรียกรอยยิ้มอันเนี้ยกลับมานึกถึงได้ทุกครั้งทุกครั้งที่คุณอยากจะยิ้มคุณนึกถึงสิ่งนี้คุณก็จะมีรอยยิ้มกลับมานะและครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มากับพี่ๆเมืองไทยมันก็ทำให้นึกถึงจริงๆมันเหมือน reunion นะมันต้องมีกิจกรรมนี้ทุกปีปีละครั้งอะไรเงี้ยก็จะเห็นพี่ๆเดิมๆที่มีความตั้งใจมาเป็นผู้ให้ร่วมกันอะไรเงี้ยผมว่าการมอบรอยยิ้มก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าการที่เรามอบรอยยิ้มให้ใครคนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความสุขคุณก็ถือว่าเป็นผู้ให้แล้ววันนี้กับการมาทำกิจกรรมครั้งนี้กับการมาทำสนามบาสเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเด็กที่นี่น่ารักนะเพราะว่า บอกอะไรให้ทำอะไรอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมเงี้ยและหนึ่งอย่างเลยที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยคือเขามีความเป็นหนึ่งกันเพราะว่าอยากให้ทำนู่นทำนี่ไงเขาจะพร้อมเพรียงแล้วก็ตั้งใจที่จะทำแล้วก็สนใจแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องสนุกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึก enjoy แล้วก็มีรอยยิ้มด้วยผมก็เชื่อครับว่าเด็กเหล่านี้จะกลายเป็นผู้ให้ในสังคมนะฮะ ครับผมและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยนะครับที่ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับและต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและก็บริษัท เอ็ม เอ็ม พี Corporation ด้วยครับและกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเวลาบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งทางช่องห้าครับและคุณจะรู้ครับว่าความดีจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ครับวันนี้ผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
Five, five, four, three, two, one. มีรักไม่เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's giving เรามา share this love together มีรักไม่เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม
The Giving เย้